หันถือปุ่มกดปิดพี่น้องต่อ สวัสดีพี่น้องป้องปลายพวกกันอีกคือเก่านะครับในแก้วชาแนลนะทางเส้นเก่านะครับเนาะ ฝนตกไหมนะครับเมื่อคืนเนี่ย ที่เกิดเหตุการณ์อย่างทั้งหน้าพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำกันเลยครับ เป็นถนนเส้นนี้ มีคนเบิ่งนะมีคนเดียวเบิ่งมีคนมอง แล้วก็ชะลอรถเบิ่งนะครับ สิมีพี่น้องร่วมเส้นทางของเขา ลงไปนอน ข้างทางหรือบ่หรือว่าสิเป็นการทำงานของ อ่า เจ้าหน้าที่อีหยังนะฮะ คือติดคักติดเนี่ยแท้เนาะ ไฟวาบแวบว่า อ้าวรู้สึกว่ามีไฟตำรวจนะครับข้างหน้า ฝากถือกล้องนะครับเพื่อเป็นการว่าผู้หนึ่งขับผู้หนึ่งถ่าย มันสิบ่ได้มีปัญหา
โอ้ย
เห็นไฟจราจรนะครับ
เห็นแต่ดากแวบๆ
ดาบแวบๆข้างหน้าบ่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นเนาะครับใหญ่หลวงซ้ำใดนะครับ
เห็นแต่ดากรถคันนี้เลยนี่หกหนึ่งสี่เออ
เอาแม่นทางหน้าผมเห็นแสงไฟอยู่
มันรถสิบล้อไปอีกแล้ว
เห็นแสงไฟอยู่ข้างหน้าเห็นแสงไฟอยู่
อืม
มีรถตำรวจนำเนาะ มีรถตำรวจนำจราจรหรือตำรวจสายตรวจก็บ่รู้เนาะครับ
สิบล้อทางนี้คือแล่นหลายแท้
สิบล้อใหญ่ก็เบียดเข้าทางหน้านะครับเนาะ สัญจรประเทศไทยจังซี่นะครับผู้ใด มาสิแซงซ้ายไปเบียดเข้าทางหน้านะครับ
เขาลงไปเก็บข้าวโพดบ่
ป่าข้าวโพดมีการล้มบ่บ่มีเนาะ
บ่
นะครับนี่แหละครับการสัญจร
อืม
ให้มีความระมัดระวัง
ไปทางนี้คือจังไปได้ไปทางนี้คือไปบ่ได้
เอาเขาเบียดเนาะ
สิบล้อมันคือจังนั้นจ้ะ
เล่นเฮาเบียดเขาเล่นเขาเบียดเฮาเนาะนี่เนาะ
เฮาล่ะไปเบียดเขา
หือเฮาเบียดเขาติ เขาผิดซองแล้วพี่น้อง มาก่อนบ้านก่อนเมียงเพิ่นแต่ว่ามาอยู่เรียนตันนะพี่น้องเนาะ
ไปได้คือเก่าล่ะ
อืม ไปได้อยู่เนาะ
มันมีสองเลนพุ่นน่ะ
สองเลนเดียวขึ้นสะพานเด้สะพานมีเลนเดียวแม่นบ่
โอ้แม่น
ฮะ
สะพานมีเลนเดียว
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
โอ้ยตำรวจแม่งคือโบกไวๆอยู่แท้
โบกผู้เดียวติ
แม่น
โบกเลนเดียวนะ
แม่น
เลนนี้โบกบ่ได้
โอ้ยไม่เป็นแต่ตัวเลนนี่แท้ เลนเขาได้ไปหมดแล้วเลนเจ้าของไปบ่ได้
อ๋อไปเสี่ยงของหน้าใครดอก มาตั้งกล้องเอียงครับ
เอา
มันเดินบ่มีโบน
เดินสี่สิบสามเหรอสี่สิบสี่เหรอ
อืม
ให้ทางนี้ไปนำแหน่เห็นว่าก็ได้
ไปได้ยุ่นแล้วแต่ว่าต้องเบียดเข้าไปที่เก่านั่นแหละ
นั่นล่ะเบียดแล้วเอาหยุดบ่ให้มาแล้วจอด กลับคืนไป ตำรวจบอก
ไป
<laughs> โซโลเซเลแท่นั้นพูดรถคัน จั่งใดสิเบียดใส่รถสิบล้อแล้วมึงอย่าเจ็บหนักอีกติ
อืม
ตำรวจเลย บอกให้หยุดนะ
ตำรวจบอกจังไดคือสิไปแต่เรื่องเดียวครับแท้
อืมตำรวจอยู่หั้นเนี่ยแต่ว่ามันคือบ่บอกให้ซุมนี้เข้าไปแหน่คือให้แต่เลนกลางไปแท้
อืม มีเหตุการณ์อิหยัง
น่ะ บัดเลนเราเขาคือจั่งกันไว้ตำรวจบ่ให้ไปแหม
เบียดเขานั่นแหล้ว
อ๋อเป็นตาเหลือโตนชาติเราแท้
โอ้เข้ากันแล้ว
ให้เราไปแล้วนะ
เข้าทีละขั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากันไว้แล้วเขาก็สิให้อันนี้แล้ว โอ้แล้วเนาะ มันไปแล้ว เลนเราขยันแล้ว เลนเราขยับ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับนอกจากสะพานพังหรือเปล่า พี่น้อง
ทางเราไปแล้วบัดนี้หม้องหั้นหยุดแล้วให้หยุดแล้วไปที่เราไป
แล้วมีอพปรด้วยล่ะ
นี่
มีกู้ภัยนะครับบ่รู้เหตุการณ์หยังนะครับ ต้องมาลุ้นกันพี่น้องต้องมาลุ้นกัน นะครับ ขวาไปซ้ายจอดนะครับตอนนี้เขาจะได้เห็นเหตุการณ์พร้อมกันนะพี่น้องเนาะ
จั่งใดจั่งค่อยมา
ว่าเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นเอ๊ะมีป้ายจราจรนะครับมีป้ายจราจรปิดรถคัดไว้
ถนนก่อสร้างเนาะ
โอ้ถนนก่อสร้างทางเบี่ยงเนาะครับตรงก็ตีที่จริงตรงเบี่ยงฝั่งนี้นะครับ อืม
ให้ทุกคนไปนำแหน่อย่าไปทางเดียว
โอ้มีเหตุการณ์อย่างน้อยเนาะ มีจราจรมาหลายคันนะพี่น้อง มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น
รถพัง
รถโอ้มีกรมทางหลวง มีอพปรนะครับมีปกครองบ่แม่นบ่แม่น นี่ก็ กู้ภัย
สองเก้าสามเก้าเจ็ด
กู้ภัยทางหลวง เหตุการณ์หยังพี่น้อง อ๋อเขาเจ้ากัดรถมาทางเดียวกันตัวนี้ พุ่นทางพุ่น นู่นครับฟังพุ่นครับสิบแปดล้อตามท้ายรถเกียรติพี่น้อง <laughs> สิบแปดล้อตามท้ายรถเกียรติครับ ค่าโจโลยทั้งสะพานบ่สามารถสิเดินได้นะครับ จึงสา จึงเบียงรถมาเลี้ยนเดียวนะครับจึงเลียงรถมาเลี้ยนเดียวนี่
เออคนละเด้
นะครับเลียงรถมาเลี้ยนเดียวโอ้ยเบียงไปหาตามกันเนาะเอ้ย แล้วน้ำกลรถเกียรติ <laughs> อ่ะปิดถนนครับปิดถนน อ่าเป็นอันจบครับจบหูสาเหตุเนาะครับเนาะ